สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลฮะจากเมื่อวานนี้เพลงอันดับที่หนึ่งซึ่งทำให้วงการกีฬาสนุกที่สุด คืออเมริกันฟุตบอลคุณผู้ชมครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ากฎเป็นยังไงอ่ะผมพยายามจะอธิบายง่ายๆเลยครับ ลูกอเมริกันฟุตบอลอยู่ในมือผมนะฮะในกรณีที่ผมเป็นฝ่ายบุกนั้น จะมีเนี่ยนะฮะ ทีมตัวรับเนี่ยนะครับผมต้องพยายามเขวี้ยงลูกให้เพื่อนผมรับได้ใน end zone หรือไม่ผมต้องพยายามเอาลูกเนี่ยนะครับฝ่าแนวรับแล้วเข้ามาใน end zone นี้ ทีมผมก็จะได้แต้มนะครับในขณะเดียวกันครับ ถ้าผมเป็นทีมรับพอเราได้แต้มเราต้องเป็นทีมรับนะฮะเราต้องพยายามทุกวิถีทางครับไม่ให้เขาเอาลูกเนี่ยนะฮะเข้ามาในโซนของเราเราต้องอัดเขาเราต้องกันเขาเนี่ยแหละครับคืออเมริกันฟุตบอลแบบง่ายๆซึ่งทีมมหาลัยที่ผมจะพูดถึงเป็นทีมอเมริกันฟุตบอลซึ่งเลือกเพลงมาซึ่งทำให้การเข้าไปดูเกมในสนามแห่งนี้ถูกยกย่องว่ามันยิ่งกว่าคอนเสิร์ตมันยิ่งกว่าเข้าผับเพราะมันคือกีฬาแบบที่มันที่สุดเท่าที่คุณสามารถจินตนาการได้ Enter Sandman คือเพลงร็อกของวง Metallica เพลงนี้แปลกครับท่อนฮุกดัง แต่ดนตรี intro ตอนเริ่มดังยิ่งกว่า มหาลัยเวอร์จิเนียเทคจึงใช้จังหวะมันๆเพื่อปลุกขวัญนักอเมริกันฟุตบอลก่อนเริ่มแข่งบรรยากาศในสนามจึงเป็นแบบนี้ และอย่างในจังหวะช็อตชี้เป็นชี้ตาย Enter Sandman จะถูกเปิดเพื่อข่มคู่แข่งและเพิ่มพลังให้กับทีมตัวเองเวอร์จิเนียในชุดเลือดหมูนำอยู่สามแต้มหากช็อตนี้สกัดการวิ่งของไมอามี่ในชุดขาวได้จะชนะเลยเพลงมันถูกเปิดแฟนๆถูกบิ้วเวอร์จิเนียอัดทีมรุกสำเร็จคว้าชัยอย่างสุดมันนี่คือหนึ่งในชอทเด็ดที่สุดของฟุตบอลระดับมหาลัย อีกทีมที่น่าสนใจคือมหาลัยวิสคอนซินที่เลือกเพลงแนวฮิปฮอป Jump Around โดดไปโดดมาให้แฟนๆได้เหนื่อยพอๆกับนักกีฬาเพลง Jump Around ดังทีไรทั้งสนามโดดกันกระจาย และนี่คือประเพณีนะครับที่แม้แต่ทีมกีฬาใหญ่ๆระดับอาชีพยังต้องขอทำตามล่าสุดธนาคารบางแห่งก็ยังเปิด Jump Around วงการกีฬาไทยก็น่าลองทำดูบ้างนะครับ จันหน้าพี่น้องเรียกร้องมาเยอะเราจัดไปครับกังนัมสไตล์ในชอทเด็ดกีฬาแชมป์ห้าโมงเย็นวันจันทร์เจอกันครับสวัสดีครับ